อาจให้ทมิฬเอ๋ย อาฆาต
นักล่าสีขาว สังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเราข้าจะทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
สวัสดีครับวันนี้พบกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับชั้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ต้องบอกว่านะครับชั้นเนี่ยมันเป็นชั้นที่ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวอัพมาแก้ทางบอสเยอะมากๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับทีมของผมนะครับมันไม่ work เพราะว่าชั้นเนี่ยครับมันมีทั้งใบ้ทั้งเดทครับทั้งชุบแล้วก็ทั้งล้างแล้วก็บวกอมตะอีกครับโอ้โหเยอะมากๆเลยซึ่งทีมกายภาพของผมเนี่ยมันมีเกิดแต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันจะตายก่อนเพราะว่าพอบอสชุบนะครับมันจะล้างสถานะอมตะของผมด้วยแล้วก็ทำให้ตัว damage ของผมตายครับก็คือพวกแทโอแล้วก็พวกตัวที่ใส่แหวนอมตะนะครับ ทีนี้ มันก็มีทั้งตัว heal ด้วยแถม damage อ่ะมันแรงมากๆเลยนะครับบอสพวกเนี่ยแล้วก็มันเนี่ยจะตายยากมากๆเลยเพราะว่ามันมีทั้ง มีแบบตายแล้วเกิดใหม่นะครับมีทั้งเกราะมีทั้งอมตะบอกเลยว่าปวดหัวมากๆนะครับ กับตัว ซี ซี ตัว damage ของมันนะครับแล้วก็ความเป็นซอมบี้ของมันนะครับทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยมี skill อะไรกันบ้างนะครับก็มีลีน่าเดลโลนนะครับไอรีน โรซี่พายนะครับเริ่มจาก ลีน่าก่อนครับลีน่าเนี่ยผมจะดูที่อ่า หกดาวเลยนะครับ ลีน่าเนี่ยมันมีตีธรรมดาฮิวเลือดนะครับแล้วก็ท่าสองที่ท่าหนึ่งที่ฮิวเลือดได้แรงมากๆแล้วก็มีท่าสองนะครับที่ลดเกราะป้องกันของเราแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นครับส่วน passive ของมันนะครับก็ เพิ่ม ต้านทานผลนะครับแล้วก็ จะเป็นได้รับโล่ป้องกันนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มต้านทานผลนะครับมันจะทำให้บอสทีมเนี่ยครับมันติดสถานะยากขึ้นนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้มันติดสถานะได้ง่ายขึ้นนะครับตัวที่ทำสถานะเนี่ยต้องทำค่าสถานะ ตรงนี้ครับผลเข้าเป้าให้ได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันถึงจะติดสถานะแบบปกติของเรา ต่อมานะครับตัวที่สองนะครับเป็นเดลโลนนะครับเดลโลนหลักๆก็คือจะเป็นเป้าเดี่ยวที่แรงมากๆครับ โจมตีห้าครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปด damage แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือจะเป็นใบครับอันนี้เป็นเป็นศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็อัตราติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนการตีธรรมดานะครับก็จะทำให้ติดใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ passive เนี่ยมันก็จะ ป้องกันการเสียหายนะครับสี่ฮิตแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายที่บอสสร้างขึ้นด้วยครับ ตัวนี้หลักๆก็จะเป็นใบนะครับที่ที่ต้องระวัง แล้วก็เป็นตัว คมเขี้ยวแห่งความตายนะครับ ที่ damage ค่อนข้างแรงใส่ศัตรูเป้าเดียวครับ ต่อมานะครับก็คือไอรีนนะครับไอรีนเนี่ยหลักๆที่น่ากลัวเลยก็คือจะเป็นตัวไฟช็อตนะครับ จะเป็น สถานะไฟช็อตหมู่นะครับ แล้วก็ไฟช็อตเดี่ยว ซึ่งไฟช็อตหมู่เนี่ยมันมีอัตราติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองฮิตนะครับ ก็ เรียกว่าครึ่งๆเลยทีเดียว แล้วก็ไฟช็อตเดี่ยวนะครับ ไฟช็อตเดี่ยวเนี่ยมันก็ โอกาสติดเยอะมากๆครับ แล้วก็ passive ของมันเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็จะคืนชีพ แบบต้องหมายความหมายความว่าตัวเนี้ยครับจะมีเลือดทั้งหมดสองหลอดนะครับ หลักๆที่ต้องกลัวตัวนี้ก็คือจะเป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวไฟช็อตนะครับ ติด ซี ซี ต่อมานะครับ ตัวที่สี่นะครับก็คือเป็นโรซี่นะครับ โรซี่เนี่ย skill ที่น่ากลัวของเขานะครับ ก็คือจะมี skill ชุบชีวิตนะครับ อันนี้จะเป็นคืนชีพ พันธมิตรของเขาครับสองคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะลด turn buff ของเรานะครับ ที่น่ากลัวตรงเนี้ยเพราะว่าทีมผมครับมันเป็นแทโอ แล้วก็เป็นตัวไคนะครับที่ใส่แหวนเกิดแล้วแหวนอมตะครับเกิดใหม่มันแทโอ ทีเนี้ยส่วนใหญ่อะเวลาเวลาเราทำ damage ไปสักพักหนึ่งแล้วครับแทโอกับไคผมเนี่ยจะติดสถานะ อมตะนะครับ ซึ่งซึ่งตอนอมตะเนี่ยมันจะทำ damage แรงมากๆเลยครับสำหรับแทโอ แล้วก็ไคเนี่ยที่บางครั้ง skill มันยังไม่ได้ออกนะครับ ทีเนี้ยครับพอเราออก skill ไปอ่ะฝั่งศัตรูมันตายครับพอมันตายเนี่ยส่วนใหญ่นะครับโรซี่เนี่ยมันชอบใช้ skill นี้ครับเพื่อชุบชีวิตทีมของมัน ทีนี้พอมันใช้ skill นี้ชุบทีมของมันครับ เราก็ได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะว่า เราตายก่อน พอเราตายเสร็จปุ๊บอยู่ในสถานะอมตะครับ เราก็โดนล้าง turn buff นะครับ สุดท้ายตัวที่ยังไม่ได้ออก skill ก็ตายทำให้ damage และตานั้นนะครับ ก็เรียกว่าแพ้ไปได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับก็ ผมก็จะพยายามให้ศัตรูมันตายก่อนแล้วให้มันรีบใช้ skill นี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตายให้มันรีบๆใช้ไปก่อน เราจะได้ ไม่โดนมันล้าง turn buff นะครับลด turn buff แล้วก็อีก skill หนึ่งที่น่ากลัวนะครับ ก็คือ skill Death นะครับ Death เนี่ย ตาที่สามครับไม่ค่อยน่ากลัวหรอกครับ มันจะน่ากลัวที่ตาที่หนึ่งกับตาที่สองเพราะว่าถ้าเกิดเราติดตั้งแต่ตาแรกๆอะครับ แล้วมันพวกแทโอเนี่ยมันตายก่อน มันจะอมตะแค่สอง turn เท่านั้น แล้วทีนี้มันออก skill ไปครับ สุดท้ายด่านที่สามก็จะไม่ผ่านครับ แต่ถ้าเกิดเราโดน Death ด่านที่สามอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทั้งสามรอบนะครับ เราก็จะเจอบอสแบบเหมือนกันเลย แต่ว่าดาวจะลดลงครับ แต่ว่าความสามารถ Death ของมันก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ อ่าสำหรับ skill นี้ความน่ากลัวก็จะอยู่ที่ชั้นแรกกับชั้นที่สองนะครับ ส่วน passive ของมันนะครับ passive ของตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เพิ่มพลังของตัวเองนะครับ ตาม เอช พี สูงสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลือดของบอสเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะได้รับความคุ้มกันความเสียหายทั้งหมด สาม turn นะครับทำให้เรา burst บอสตัวนี้ตายยากขึ้นนะครับ มันก็จะทำงาน หนึ่ง ครั้งต่อการต่อสู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น buff สำหรับทีมของมันนะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มอัตราปรับใช้ผลเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราจะโดน ซี ซี ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือไพนะครับไพเนี่ยที่น่ากลัวจริงๆเลยก็คือเป็น damage ที่รุนแรงมากๆครับของสอง skill แล้วก็การติดไฟเผานะครับ ซึ่ง skill เนี่ยเป็น damage ที่แบบแรงมากๆเลย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำ damage ตามเลือดของเราแถมยังติดไฟครับ ซึ่ง skill ของไพนะครับติดไฟทุก skill เลยทั้ง skill สอง skill หนึ่งที่เป็นเป้าหมายทั้งหมดครับ แล้วก็ตีธรรมดาก็จะติดไฟเหมือนกันครับ แล้วไฟของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆเลยครับ เพราะว่า damage พื้นฐานของเขาอะ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ซึ่งการติดเผาไหม้เนี่ยมันจะทำความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้ไล่ หมายความว่าเราจะโดน damage ประมาณที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย เลยครับ ต่อการเผาหนึ่ง turn แล้วเผาของเขาเนี่ยมัน stack ได้ด้วย หมายความว่าเราสามารถแบบโดน stack ซ้อนกัน ถ้าเกิดโดน ห้าพันเจ็ดร้อย สองฮิตก็ ถือว่าแรงมากๆเลย อันนี้คือ ห้าพันเจ็ดร้อย ก่อนที่จะหักเกราะนะครับ พอหักเกราะก็ถือว่ายังโดนแรงอยู่ดีนะครับ โดนเป็นแบบหลายพันเลย ค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับตัวนี้ แถมตัวนี้มันยังฆ่ายากมากๆด้วยจาก passive ของมัน เพราะ passive ของมันเนี่ยครับ มันจะทำให้ตัวเองเนี่ย ตายแล้วฟื้นขึ้นมาครับหนึ่งครั้ง พอฟื้นขึ้นมาก็จะได้โล่ป้องกันเท่ากับอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพอีกด้วย ซึ่งพลังโจมตีของมันก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หมายความว่า รอบแรกเราก็ฆ่ามันยากอยู่แล้ว ทีนี้ ถ้าเกิดให้มันได้ออก skill สักครั้งหนึ่งครับ ต้องบอกเลยว่าทีมเราเนี่ยน่าจะเจ็บหนักเลยทีเดียว เอาล่ะครับสำหรับ skill ของบอสชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวต่อมานะครับ เรามาดูทีมของผมที่ผมใช้ในการเคลียร์ด่านชั้นนี้กันบ้าง ซึ่งเซตนี้นะครับก็คือเซตที่ผมใช้ในการเคลียร์ด่านชั้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เพียงแต่ว่า ดาวในตอนนั้นกับดาวในตอนนี้อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ที่ผมอัดนะครับ เป็นคลิปที่ อัดหลังจากที่ผมผ่านด่านมาสักพักแล้วนะครับ มันก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้าง แต่ว่า โดยรวมนะครับของเนี่ยก็ยังใส่เหมือนเดิมนะครับ แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีจำนวนดาวแล้วก็ สัตว์เลี้ยงนะครับที่มันเก่งขึ้น ตอนนั้นนะครับที่ผมลงเนี่ยคิดว่าพลังโจมตีตรงเนี้ยน่าจะยังไม่มี แล้วก็ดาวน้อยกว่านี้ damage มันก็หายไปเยอะเหมือนกันครับ ทีนี้มาดูกันบ้างว่าแต่ละตัวที่ผมใช้เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นไอรีนนะครับ คางูระ แทโอนะครับ ไค แล้วก็ลีน่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้าเนี่ยผมลองมาหลายวิธีมากๆเลยสำหรับการที่จะผ่านด่านนี้ เพราะว่าบอสเนี่ยมันมีทั้งใบ้ทั้งเดททั้งติดไฟเผา ทั้งฮิวแรงครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้แก้ทางอ่ะ ตอนแรกอ่ะผมปั้นมาหลายตัวมากๆเลยสำหรับด่านนี้ทำให้เสียทรัพยากรไปแบบเยอะมากๆเลย เพราะว่าด่านเนี้ยผมตอนแรกเล่นไม่ผ่านนะครับ แล้วผมก็ใช้แบบหลวงลีมารับ skill ใช้ตัวกันเผาไหม้ใช้ตัวกันใบ้ใช้ตัวล้างสถานะก็ไม่ได้ครับ สุดท้ายมันทน damage บอสไม่ไหวจริงๆ ก็เลยกลับมาใช้เซตนี้แล้วลองเล่นอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าสู้ได้เฉยเลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้สู้ได้ในครั้งแรกนะครับ ก็ต้องอาศัยการ chain damage แล้วก็ การทำ ซี ซี ต่อเนื่องกันไปครับ หลักๆที่ผมใช้ในเซตนี้นะครับ ก็คือจะทำ damage ครับ เพื่อให้บอสเนี่ยมัน heal มันชุบ มัน buff ไปครับทำให้บอสไม่มี skill มาโจมตีใส่เรา แล้วก็ทำให้เราไม่ติดสถานะอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็อาศัยการ chain ซี ซี ช่วยนะครับ เมื่อ skill แทโอกับ skill ไคเนี่ยซึ่งเป็น damage หลักของผม skill cooldown อยู่ เดี๋ยวเรามาดูของแล้วก็มาดูเซตที่ผมใช้กันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ไอรีนเลยครับ ไอรีนเนี่ย เซตที่ผมใช้นะครับ ก็จะใช้เซต บล็อกนะครับ ที่มีผลเข้าเป้า ซึ่งผมทำผลเข้าเป้าสูงมากๆ เพราะว่าผมต้องการให้มันใช้ skill ไฟช็อตนะครับ เปลวฟ้าจากสวรรค์เนี่ยก็ ต้องการให้มันติด ซี ซี ได้ สูงนะครับ ต้องการให้มันมีโอกาสติด ซี ซี ได้บ่อยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมี skill ซี ซี สอง ซี ซี เลย ซึ่งหลักๆที่ผมเอามาใช้เนี่ย ก็เพราะเหตุนี้ แล้วก็ตัวมันเนี่ยมันมี damage ด้วย เพราะว่าหลังจากที่มันติดไฟช็อตนะครับ มันจะมี skill ไฟช็อตเนี่ยครับ ซึ่งจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้ไล่ แล้วเซตของผมครับ ก็คือจะเป็นใช้ เซตบล็อกที่เป็นออฟผลเข้าเป้าหนึ่งอันครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นออฟพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลย เนี่ยครับ เป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีทั้งหมดเลย ซึ่งพอรวมๆกันแล้ว damage ของผมก็จะได้ประมาณ สามพันห้าร้อย แล้วก็มันสามารถยืน tank damage ได้ระดับหนึ่งครับ บวกกับ มี passive ที่มันเกิดใหม่ได้ แล้วก็มี buff พันธมิตรนะครับ ที่ amp damage กายภาพเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ พอมารวมๆกับตัวอื่น และที่ผมเอามันมาแทงได้เนี่ย เพราะว่า ผมมีลีน่านะครับ เนี่ยครับลีน่า ซึ่งลีน่าเนี่ย ต่อให้มันตายแล้วเกิดมาชีวิตที่สอง มันก็ยังสามารถฮิลได้อยู่ครับ มันก็เลยสามารถแทงได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ลีน่าเนี่ยครับ passive ของมันเนี่ย มันจะเพิ่มความเสียหาย critical และทั้งแทโอกับทั้งไข่ของผมเนี่ย มันทำความเสียหาย critical เป็นหลักนะครับ ตัวนี้มันก็เลยคูณแบบแรงขึ้นมากๆเลย ส่วนของของลีน่าของผมนะครับ ก็จะเป็นเซต เอช พี ทั้งหมดเลยครับ ออฟ เอช พี หมดเลย มันทำให้ ตัวลีน่าของผมเนี่ยฮิลแรงมากๆเลย แล้วก็ผมอัพ skill ท่าหนึ่งนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลย skill นี้เวลาตีมันก็จะ ฮิลให้กับตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ต่อมานะครับมาดูคางูระของผมกันบ้าง คางูระนะครับ หลักๆที่ผมใช้มันเลยเนี่ย เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันมี skill ซี ซี ครับ skill นี้ก็คือ skill ปลดปล่อยล่าอสรพิษนะครับ เป็น skill ที่จะทำให้ศัตรูเป็นหินนะครับ แล้วโอกาสก็เยอะมากๆเลย ซึ่งผมอัพมาแล้วด้วย โอกาสเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทำ ซี ซี ต่อเนื่อง สอง turn นะครับ และมี skill นี่ครับ ดาบโอริจินะครับ skill เนี่ยมันจะทำให้การ heal ของศัตรูเนี่ยได้รับน้อยลงนะครับ ซึ่งบอสของด่านเนี่ยครับก็คือเป็นลีน่าเหมือนกัน แล้วมัน heal แรงมากๆเลย ซึ่งผมใช้ skill เนี่ยมาช่วยตัด heal มันครับ แล้วก็ passive ของมันนะครับ passive ของมันเนี่ย มันจะเป็นถ้ามันตายเนี่ย มันจะเพิ่มความเสียหาย critical ไปอีก แต่ passive เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อตัวเองตายนะครับ และต้องบอกไว้ก่อนว่าตัว passive ตัวเนี้ยจริงๆมันมีลีน่ามา buff ให้แล้วครับ ถ้าเกิดมันตายเนี่ยผลมันก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่า skill เนี่ยมันเป็น skill ที่ทับกับลีน่าครับ มันไม่สามารถทับซ้อนกันได้ แต่ว่าตัวเนี้ยครับที่ผมเอามาเนี่ยหลักๆก็คือเป็น ซี ซี แล้วก็ตัด heal ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันตายยากมากๆ เพราะว่ามันมี skill เกิดใหม่ที่ต้องรับ damage ถึง แปด ครั้ง ถึงจะตายนะครับ ซึ่งผมจัดมันยืนแนวหลัง แล้วโอกาสที่โดน damage เนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ และตัวนี้ครับผมอัพของให้มันเป็นสายโจมตีด้วยครับ ซึ่งอัตรา critical เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ crit damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันมี damage พอสมควรนะครับ เป็นของอัตราเซต cri เลยครับ สามารถคอยช่วย damage ได้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ skill มันเป็น skill หมู่ที่โดนแบบ สี่ คนกับโดน ห้า คนครับทำให้เราเนี่ยมี damage เพียงพอที่จะฆ่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดู สอง ตัวสำคัญของผมกันเลย ก็คือแทโอนะครับ แทโอเนี่ยผมได้มาแล้วเป็น หก ดาวนะครับ เล่นสายจุดอ่อนนะครับ ซึ่งพอตัวเนี้ยเป็น หก ดาวแล้วท่าหนึ่งกับท่าสองของมันนะครับ มันจะ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับจุดอ่อนทำให้ตัวเนี้ยเป็นติดคีจุดอ่อนนะครับ ซึ่งแรงมากๆเลย แล้วผมก็ใส่ damage แบบจัดเต็มให้เลย ความเสียหาย critical สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราจุดอ่อนก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีมีถึง สี่พัน นะครับ และ skill อีก skill นึงที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือ skill ปีกดำตัดจันทรานะครับ skill เนี่ยครับมันจะลด turn buff ของเป้าหมายครับสอง turn นะครับ เป้าหมายก็คือเป็นศัตรูทั้งหมดนะครับ หมายความว่าเวลาที่ลีน่าของฝั่งศัตรูนะครับ buff heal นะครับ หรือว่าเป็นเป็น buff แสดงผลต่างๆนะครับ buff อมตะอะไรก็แล้วแต่ ผมจะใช้ skill เนี่ยในการตัด heal ของมันนะครับทำให้การฟื้นฟูเป็น turn turn ของลีน่าฝั่งศัตรูเนี่ยหมดไปนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยครับนอกจากลด turn buff ได้เนี่ย มันยังมี damage ที่แรงมากๆเลยครับ เพราะว่าผมอัพมาสุดเลยตัวนี้ เป็นตัว damage หลักของผมเลยครับ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือไคไคเนี่ยมันเป็นตัวที่ damage จัดมากๆอยู่แล้วครับ และเมื่อใส่กับทีมโจมตีนะครับสามคนขึ้นไปเนี่ย passive ของมันนะครับก็จะทำงานจะทำให้มันมีเกราะป้องกันนะครับสามฮิต แล้วก็มันมี buff ของตัวเองนะครับที่เพิ่มอัตรา critical ให้ตัวเองอีก แล้วก็ skill หนึ่งกับ skill สองของมันนะครับทำ damage ที่แรงมากๆเลย ซึ่ง skill หนึ่งนะครับจะทำความเสียหายตามเลือดที่หายไปของศัตรูนะครับ หมายความว่าถ้าเลือดศัตรูหายไปเนี่ย ถ้าหมายความว่าถ้าเลือดศัตรูหายไปเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำความเสียหายได้แรงขึ้นเท่านั้น เป็น skill ที่แรงมากๆเลย ส่วนท่าสองก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่ามันขจัด buff ครับ เวลาที่ลีน่า heal ครับผมก็ใช้ skill ขจัด buff เนี่ยคอยช่วยมาล้างผลการ heal ของลีน่านะครับทำให้ลีน่าฝั่งศัตรูเนี่ยแบบ heal เพื่อนได้น้อยลงครับ และที่สำคัญนะครับ แต่ละ skill ของมันเนี่ยจะโจมตีสองฮิตนะครับ ซึ่งการโจมตีสองฮิตเนี่ยมันช่วย เคลียร์โล่ของพวกเดลโลนได้นะครับทำให้โล่มันแตกไวแล้วก็การตี passive ของมันเนี่ยมันสามารถขจัด buff ได้ด้วย สองตัวเนี่ยครับผมเอามาใช้ combo กันนะครับ ระหว่างไคกับแทโอในการล้างคอยช่วยกันล้างอ่าลีน่านะครับ แล้วก็คอยทำ damage ให้ลีน่ามัน heal แล้วก็ให้โรซี่มันชุบนะครับ ก่อนที่เราจะตาย ซึ่งแหวนที่ผมใช้นะครับ ก็ ผมโชคดีที่ได้แหวนอมตะมา แต่ทีเนี้ยมันก็ชอบโดนขัดโดยโรซี่นะครับ ซึ่งโรซี่เนี่ย เวลาเพื่อนมันตายครับ มันก็ชอบชุบ พอชุบเสร็จปุ๊บแหวนอมตะสอง turn มันก็จะถูกล้างไปด้วย ทีนี้พอ skill ที่ไม่ได้ออกนะครับ มันก็ damage หายเพราะว่ามันตายไปก่อนแหวนก็คือไม่ได้ใช้ครับ ส่วนรูปแบบการยืนนะครับผมจะยืนแบบหลังสี่หน้าหนึ่งนะครับ ที่ใช้รูปแบบการยืนเนี่ย เพราะว่าตัวที่ถึกที่สุดในทีมเนี่ยของผมอ่ะมันก็คือ ตัว ไอรีนนั่นเอง เพราะว่าไอรีนเนี่ยผมใส่เซตบล็อกนะครับ แล้วมันก็มีเกิดมาด้วย แต่ถึงมันจะถึกยังไงนะครับ มันก็ทน damage บอสไม่ไหวอยู่ดี เพราะว่าบอสเนี่ยมัน ทำความเสียหายแรงมากๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ผมชนะในแมตช์นี้ได้นะครับ ก็คือทำ damage ใส่มันนะครับ จนบอสมันไม่สามารถทำ damage สวนกลับมาได้ เพราะมัวแต่ heal แล้วก็ชุบ ทีมตัวเองที่โดน damage ของเราไปนะครับ หลังจากที่เราใช้ damage ทั้งหมดนะครับ ผมก็จะใช้ตัว ซี ซี นะครับ ของไอรีแล้วก็ของคางงูระนะครับทำให้มันติดสายฟ้าแล้วก็มันติดหินนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ skill ต่อไปได้นะครับ ส่วนการที่ทีมผมจะผ่านด่านชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปยังไงเนี่ย เดี๋ยว เราไปดูกันเลยครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังไต่หอชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถประยุกต์ใช้นะครับ จากการดูคลิปนี้ของผมได้ หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ กันเลยนะครับ ส่วนการกด skill จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ตัวตลกสิ้น
อายุทมินเอ๋ย
น่าตลกสิ้นดี บทเพลงแห่งการรักษา เมฆฝนก่อตัวแล้ว จงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชีวิตและกลมกลืน
ตายซะ
ความมืดจากพวกอเวจี จงฟัดฟันไปพร้อมกันค่ะ แทงทะลุให้หมด ยัง น่าตลกสิ้นดีรับไปซะพลังแห่งอัศนี จงกลายเป็นเท่าทุลียังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม บทเพลงแห่งการรักษา เมฆฝนก่อตัวแล้ว เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน จงสัมผัสความพิโรธ จงลืมตา และสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว แทงทะลุให้หมดเมฆฝนก่อตัวแล้ว จงคุกเข่า แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น น่าตลกสิ้น
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
ความโกรธของข้า รับไปซะ
ความพิโรธจงลุกโชนในนามขององค์เทพเจ้าข้าจะลงทัณฑ์สิ่งชั่วร้าย
อายุทมิฬเอ๋ย อาฆาต
ล่าสีขาว เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเราข้าจะทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า วอร์ดีน่า
แกไว้